4ห่อนะ
เหลือ 6
รับ 1และแก้วอีก แม่กดเลยระหว่างแกะลูบูรีบาบ้า ลูกพี่150,000แล้วคืออะไรอ่ะ150,000ให้อะไรหรอ
150,000ให้นี่ไงตัวพวงกุญแจ
อ๋ออุ้ยนี่ไง
กี่อันคะกี่อัน
ยอดขึ้นแล้วนี่ไง
อืมใช่
เมื่อกี้มันยัง
ห้า
1 7
ไม่มันช้า
อ๋อนะ กดได้เลยนะคะ
พี่เก่ง150,000แล้วนะ
ทุกคนวันนี้เป็นวัน payday ของหลายช่องดังนั้นน่ะคูปองเราขึ้นไลฟ์ก่อนเพื่ออยากให้ทุกคนได้ราคาดีกดได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ดึกกว่านี้คูปองหมดเด้อ สบู่นางร้ายจัดโปรบ้างไหมคะพี่บุ๋ม
ได้สิ
ได้เดี๋ยวจัดให้
เดวเอากล่องหนูไปด้วยลูก
แม่ลองไป search ดูก่อนเลยตอนนี้แล้วยิ่งกดวันนี้กด4ซองรับอีก1แล้วได้แก้วมันโปรจึ้ง
สบู่เดี๋ยวทำโปรให้ตอน ค่ำไหม
ได้
หรือว่าตอนไหนดี
มีเก็บปลายทางด้วยนะคะเลิศมาก แล้วก็จัดส่งฟรีด้วยปกติค่าจัดส่งใน85 บาทใน TikTok นะคะเพราะว่าห่อมันใหญ่มากแต่วันนี้จัดส่งฟรีที่ไลฟ์คุณแก้มบุ๋มนะกดได้เลย สวยจังค่ะ
นี่คือหาที่เสร็จอ่ะ
ก็เปิดสนุกสนานเอาคิว
ซื้อ 4รับ
ไปเรื่อยๆ
1 บวกแก้วไปอีกใช่
ให้ราคาดีมาก วันนี้เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน
ใกล้แล้วใกล้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่วนแล้วนะตัวเนี้ยเพราะว่า
เรามีอีกเยอะคิว
เรามีอีกเยอะมาก
เรามีอีกมหาศาล
เรามี
มหาศาลจริง
อีก หลายแบรนด์จ่ออยู่นะ
ให้เพื่อนๆแอบดูตะกร้าได้เลยสิน่ค้าแบบวันนี้ใหม่ๆหลายตัวเลยคิว
ใช แต่ว่าอย่าเพิ่งกดให้เรา present ก่อน
ใช่สินค้าดังด้วยนะคิวที่เลือก่มาแบบดังๆใน TikTok
ใช ใช่วันนี้เลิศ
พวงกุญแจให้สิทธิ์คนใช่ไม่ให้คนสิทธิ์คนซ้ำนะพี่เก่งค่ะ
สั่งน้ำพริกน้ำย้อยไปอีกแล้วคุณแม่อุ๊ยเลิศอะยังไม่ทัน present เลยอะ
เปิดพวงกุญแจให้หน่อยค่ะ ของคออ่ะ
เขาเคยกินกันแล้วหลายรอบ
เคยกินแล้วกดได้เลยขอบพระคุณมากค่ะ
เพราะว่ามันเลิศ
ใช่ถ้าเกิดค่ะพี่ปู
คิวแล้วรอบนี้น้ำพริกล็อตเนี้ยคือเขามาแล้วเขาจะไม่ได้มาอีกนานเพราะเขาบอกว่าวัตถุดิบหรืออะไรเขาแบบ
เอาหรอ เข้าใจหมด
ใช่มันหมด
เพราะเขาขายดีมากในไลฟ์เรา
เดี๋ยวถ้ามารอบเนี้ยคือเขาก็จะไม่ได้มาอาจจะไม่ได้มาอีกระยะหนึ่งเลยอ่ะ
เขาขายดีมากในทุกแพลต
ใช่
ทุกแพทใช่
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาขอไปแบบไปจัดการให้กับแพลตฟอร์มอื่นก่อนอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้บุ๋มมาในแบบสต็อกที่ ประมาณหนึ่ง คือใครอยากซื้ออยากตุนซื้อเลย
เขาบอกว่าน้ำพริกน้ำย้อยประทับจิตมาก
จริง
อร่อยจริงใครเห็นในตะกร้าแล้วเห็นว่าเอ้ยราคามันดีอยู่เพราะว่ามีคูปองจับแม่กดได้เลยนะ
ม่วง
มีโปรครีมกันแดดนาง หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนลองพิมพ์มาว่ากันแดดนางร้ายสบู่นางร้ายหมดหรือยัง สั่งแล้วค่ะ4ห่อลด
แยกสี
ถ้าแม่สั่ง4ห่อแม่จะได้รับอีก1แล้วก็ได้รับแก้วด้วย
ไม่
สีม่วงหน่อยชอบสีม่วง
ลดมาก แล้วรับประกันความอร่อยมันรสมันกลมกล่อมมันหอมมะพร้าว อุ้ย
อีกม่วงอยู่นี่เป้อันนั้น
อันนั้นสีอะไรเอาขอโทษค่ะ
ฟ้า ฟ้า
กบวันศุกร์นี้รวยฝันยังคะอุ้ย
ฟ้า อุ๊ย
จะกด
หนูถูกหวยแบบงงๆ
แบบไม่ได้เข้าไปเช็ค
เออไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกหวย
เราได้ตั้งเล่ากู้
ได้เก้า เออได้เยอะ
จะกด ลดนะ
งงเลย
จะกดสบู่ด้วยจะได้กดทีเดียว
อันนี้มันไม่เสียค่าส่งแม่
ใช
ซื้อ่ได้เลยถ้าเนี้ยมันไม่เสียค่าส่งนะคะนะสำหรับตัวของกาแฟนะ
กันแดดบวกบวกได้ค่ะอยู่ด้วยกันก่อนยาวๆนะใครท
ฟ้าจริงป่ะแม่อันนั้นอะ
ี่ขับรถกลับบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ดูกัน
เป้ลองเปิดดู
ดินสอเขียนคิ้วแม่มาดบอก
ได้แม่
โปรสูนะ
กาแฟไม่มีใครเอาแล้วหรอ ฮะ
อุ้ย
ม่วง
น่าจะได้แล้วป้าพี่ปูอ๋อมันต้องเท่าไหร่นะ
เกิน
ประมาณนี้
ก็ต้องมาได้ประมาณสัก
ใช่
ตรงนี้ได้อัพขึ้นอ่ะ ไม่แต่กาแฟดีจริง
อ๋อ อืม
ถ้าใครกินอีกกันหนูกินไป3-4 แก้วแล้ว
ครีมเมอรีน่ามีไหมคะ มีเดี๋ยวจัดให้ รอกันก่อน สวัสดีน้องแก้มคีสวัสดีค่ะสั่งแล้วค่ะสี่ห่อโลด
ฟ้า
แม่ย้ำ
สั่งอะไรนะ
สี่ห่อ
สี่ได้หนึ่ง
นี่เธอ
สี่ได้หนึ่งสี่รับหนึ่งรับแก้วแก้วเป็นแบบไหนพี่ปูมีปะ
แก้วเช็ค
มี เป้
อ๋อแก้วเชคเดี๋ยวหนูให้ดูว่าแก้วที่แม่จะถ้าแม่กดสี่ห่อวันนี้แม่จะได้
พี่เก่ง
รับอีกหนึ่ง
มาปล่อยใส่คอให้เขาก่อนล่ะ
สี่บวกหนึ่งบวกแก้วเดี๋ยวหนูเอาแก้วให้ดู อ๋อแก้วเลิศขอบคุณค่ะ ก็คือเป็นแก้วเชคอย่างดีแบบนี้เลย แบบดีแล้วก็มีตัวไอเนี่ย เอาไว้คอยให้มันละลายเนาะ นี่
เช็ค
ก่อน
สี่สี่รับหนึ่งสี่รับซองหนึ่งรับอันนี้หนึ่งก็คือสี่รับสองนี่แก้วเป็นแบบนี้เลยนะคะของคิวลัส
ได้
เลิศอ่ะ กดได้เลยแม่
เล่นกับใครอ่ะ
คือ
อ๋อเล่นกับพี่จุ๋ม
เพื่อนๆต้องเข้าไปอ่านแบบ
มา 3 ห่อ 3
สรรพคุณเนาะ
ใช่มัน
กล่อง 3
อ่าน ingredient ของเขาอะ
จริงมันเลิศ
บางทีเราพูดไม่ได้เดี๋ยว TikTok
ใช่
ขอโปรสบู่กับกันแดดนางร้ายหน่อยค่ะ
ปิวแต่ว่า
ได้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวพี่เก่งเขาต้องวิ่งไปแพ็คของก่อน
ได้ เฮ้ย
คือ
<laughs>
ใครห้ามปากตัวเองไม่ได้เนี่ยเอาอะไรห้ามปากได้เลยอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ผมหลบดิพี่ผมหลบหน่อย
จริง
<laughs>
วันนี้ใครได้แล้วก็คือต้องไม่ได้แล้วนะ
อ่ะ
ได้คนละหนึ่งชิ้นนะคะ
อันนี้ให้กดอะไรคะพวงกุญแจในราคา
พวงกุญแจค่ะ69 บาทไปค่ะ
มาแล้วมาแล้วกดเลยตะกร้าไหนไม่รู้
อันแรกสาม
สาม
สามค่ะ
ใครที่เคยได้
หมดค่ะ
ใครที่เคยได้แล้วของปีนี้ก็คือ ไม่มีสิทธิ์ได้ทั้งปีเนาะ
ไม่ของไลฟ์ก่อน
ของไลน์นี้ก่อนเนาะ
เอาแค่ไร
อ๋อ
วันนี้อารมณ์เดียวให้แค่ไลฟ์
อ๋อโอเค
นี้ก่อน
คือไม่ให้ทั้งปีเลยเหรอใจร้ายจังอ่ะ
ไม่มีแล้ว ไม่พี่ปูไม่งั้นไม่มีคนเดิมกดได้ทุกครั้งไง
สีส้มสีส้ม ส้ม ส้ม
ไหนไม่ทันอีกแล้วไม่เป็นไรพี่สมหวัง
ส้ม เดี๋ยวมีให้อีก เขียวแหละ เขียวก็เขียว
อุ้ยกาแฟยอดเยอะขึ้นนะ
ขึ้นกระถุง
เพิ่งกระชุ่งเลยแม่กดได้เลยตอนนี้กาแฟ
อันนั้นสีอะไรคะ
เอา
รอกดสาหร่ายพี่นิดา
คือคิวถ้าสมม้ติว่า
ได
พี่ดื่มน้ำตรงไหน
มันตีว่า6 บาทแปลว่าเรากินวันละซองถ้าคนแค่กินวันละซองก็แค่วันละ6
โอ๊ยสบายอ่ะ
6 บาทถูกมาก
บาทเนาะจริงไป
ซึ่ง
ราคาดีมากนะ
กาแฟชงข้างนอก 20-30 บาทนะคะไม่ใช่แบบ
60 เอาจริงเอาแบบบ้านๆนะ 20 30ด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้ 20ไม่มีแล้ว
เออขนาดบ้านๆอ่ะ ใช่
ไม่แต่กาแฟมันราคาดีมากแล้วก็ปริมาณรสชาติคือรสชาติดีถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะคะเนาะ
แล้วอร่อยแล้วมีประโยชน์ จริง
คือควร
นี่อยู่ได้ 2
แล้วมี
ค่ากับ
ปี
ใช้อยู่ได้ 2
การ
ให้เขา
ปีแล้วมีประโยชน์หนูอ่าน
กด
ingredient ให้ฟังมีครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวซึ่งอันเนี้ยเลิศมากมีแล้วก็เป็นกาแฟอาราบิก้าคั่ว อาราบิก้าคั่วสำเร็จรูปแล้วก็มีผงอาราบิก้ามีอาราบิก้าแห้งมีอินูลีนด้วยนะ
อืมอินูลินช่วยอยู่แล้ว
มีส้ม ใช่
มีแอลด้วย
มีส้มแขกด้วยรับรองว่าขับถ่ายเลิศ
ใช่
มีผง blackcurrant ด้วยเพิ่งแพง
มีแอปเปิลมารูแอร์ด้วย
มีบรอกโคลีด้วยนะ
คือมีหลายอย่างมาก
มีชาเขียว
ช่วยเรื่องขับถ่ายไหมคะ
ช่วย
มันมีส้มอยู่
อ่อนๆ
ใช่
แต่ไม่เยอะ
อ่อนๆเพราะใช่ไม่เยอะ แล้วก็มีสารสกัดชาเขียวสารสกัดถั่วขาว acerola cherry มีผงกระบองเพชรด้วยมี L-carnitine ด้วยนะคะก็รู้อยู่แล้ว L-carnitine คืออะไรผงเทียนเกล็ดหอยอุ้ยอันนี้คืออะไรแบบใหม่เกิน
มี
อืม
ผงเทียนเกล็ดหอยไม่เคยได้ยินเลยอะ
อะไรนะ
เดี๋ยวถามให้ว่าช่วย
เลิศเนาะ
เออพี่ก็ไม่เคยได้ยินแต่รู้สึกว่าใส่มาแบบครบสูตรอ่ะ
เนาะ เออครบสูตร
ฟ้า
ผงแอปเปิลมีผงสับปะรดสารเธอผงเทียนเกล็ดหอมเลิศอะชื่อ
ใช่ปะ
ผงเทียนเกล็ดหอย วิ search เนี่ยพี่ปูเรา
คืออะไรอ่ะ
search เอาก็ได้อยากรู้
อืม
ผงเทียนเกล็ดหอยเดี๋ยวเขาจะ
คุมหิใช่ช่วยเรื่องของความแบบว่าปากขยับของเรานะคะนะ
ใช
รูดสิบ่ปากรูดสิบปาก
รูดซิปปากแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อุ้ย
ผงเทียนเกล็ดหอยคืออะไร
มีเธอเขาพูดอะไรอะลูก อเดล
เรียนเกรด
ม่วงค่ะ
เขาบอกนี่ได้
อ๋อ ก็คือเป็นใยอาหารของ psyllium husk
โอ้ย psyllium husk เรารู้จักกันอยู่แล้วนี่
ใช่ถ้า psyllium husk รู้คือชื่อไทยอ่ะเขาชื่อว่าเทียนเกล็ดหอยแต่ชื่อทางการคือ
อืม
psyllium husk ก็คือช่วยเพิ่มทำไอ้นี่ทำให้อุจจาระเคลื่อนตัวผ่านลำไส้ได้ง่ายขึ้น
น้ำปกติได้ไหม น้ำปกติได้ไหมหรอ เมื่อกี้ลองชงน้ำร้อนแต่ละลายเร็วไม่แน่ใจว่าน้ำปกติได้ไหม
นี่อ่ะ
ใช
ได้แต่ว่าช้า
่
จะช้ากว่า
ละลายช้าค่ะ
ก็คือช่วยให้ลำไส้เคลื่อนตัวได้ง่ายขึ้น
ใช่ไหมคะ
ชงกับน้ำอุ่น
อืม
ลดเนาะ psyllium husk ค่ะผงเทียนเกล็ดหอยชื่อภาษาไทยอุ้ยเพิ่งรู้ว่าลดอ่ะ
เขาบอกว่านิยมใช้มาเป็นตัวนี้
รสเหรอ
เข้าใจเรื่อง ลด
ทำให้แบบว่าเราไอ้เนี่ยง่ายขึ้นอ่ะ
ขับไหลถุยง่ายขึ้น คนท้องอุ้ยคนท้องทานไม่ได้เลยแม่
เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่แบบเนาะ
คนท้องทานอาหารเสริมอะไรไม่ได้เลย
ให้นมผุดก็ไม่ได้นะคะ
ใช่ทุกอย่าง เดี๋ยวลูกอาจจะได้รับผงตะบองเพชรเข้าไป L-carnitine ตัวผอบนะ
จริง
<laughs> ออกมาไม่ถึง 3 โลนะคะเพราะมี L-carni
จริง จริง
ง่วงค่ะ
อาจจะไม่ถึง
มันจะนอยนะแม่นะ
เดี๋ยวลูกอาจจะ
ไม่ได้
ซูปได้
ไหนคิวเลื่อนดูดิ
อะไรอ่ะ
ป้า
3แม่
เราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
รับนะคะ
นี่เราจะกินอะไรอ่ะ
อ่ะฟังแม่อันนี้
แผ่นที่เราวางไว้อ่ะ
ใกล้จะลงแล้วใกล้จะเปลี่ยน product ละ
เรามีน้ำพริกมีคะนอมี
ขอบคุณค่ะคุณพิมพ์ดี้พิมพ์ดี้มาปะเนี่ย
สาหร่าย สาหร่ายไหมคิวคิวอยากชิมสาหร่ายไหมมีตัวใหม่ด้วย
สาหร่ายกินกับอะไร
ได้สาหร่ายกินได้ชอบมาก
นะ
มีตัวใหม่ด้วยเหรอ
พิมพ์ดี้ฟังไว้นะคะพิมพ์ดี้ทานไม่ได้นะคะเพราะพิมพ์ดี้ท้องอยู่
ไม่เดี๋ยวกลับไปที่เดิม เอาเหรอท้องมาแล้วเหรอ
<laughs> ท้องแล้ว
อืม
ทุก
หายไป
คนท้องไม่หมดยกเว้นฉัน
ใช่ แล้วก็ดิวกับพิมพ์ไว้แล้วว่า
เขาหายไปท้องกันมาเหรอ
เพื่อนหนูหายไปตัว
ไง
ดิ
หายตัวไป
วไว้ว่า
ดิวไว้ว่าเดี๋ยวพอพี่ผมท้องเดี๋ยวฉันจะพามาเจอแล้วก็ฮุบนะ
คืออะไร
จับให้เป็นลูกกับเป็นแฟนพี่บุ๋ม
ไม่
เดี๋ยวฉันจะบอกว่าพี่บุ๋มพาลูกไปเรียนโรงเรียนไหนแล้วเธอก็ส่งไปเรียน แล้วต้องแบ่งด้วย
พี่จะให้ภูผามาจีบถ้าเป็นลูกสาว
เป็นค่าในหน้า
ภูผากลัวน่าจะกลัวแม่ กลัวหนู
พี่คิวพี่มีโรคประจำตัวอ๋อเป็นโรคหัว
ภูผาหล่อ มาจีบ
วายโรคหัวใจไม่กินดีกว่าแม่เพราะว่า ปรึกษาหมอไม่สามารถตอบได้ค่ะ ต้องเอาสารสกัดในหน้า TikTok อะไปให้หมอประจำตัวดู อันนี้ตอบแบบหมอของขวัญเลยนะเพราะหมอของขวัญตอบว่าถ้าเกิดมีโรคประจำตัว ให้เอาสิ่งที่เราอยากจะกินอะไปให้หมอประจำตัวเราดู
ไม่เคยจะตอนนี้ยังได้เท่าไหร่300เท่าไหร่ซื้อ 4ได้5ค่ะแล้วก็ได้แก้วด้วยซื้อ4 จะได้แบบนี้5ห่อเท่ากับ150ซองแล้วก็ได้แก้วเชฟไปอีก1คือมันคุ้มไปปะ
350 ใช่
ตกซองลูกบาท
ซองละ6 บาทอะ ลดเกิน
หนึ่งซองใหญ่ๆมี30ซองเล็กค่ะซึ่ง30ซองเล็กเนี่ย1ซองให้พลังงานเพียงแค่60น้อยมากน้ำตาล 0ไขมัน 0
โมเดลมันกิ้งไปอันนึงอะลูกอยู่ให้ป้าหน่อย
ไปหยิบมาให้หนึ่งซองมันจะไป15 กรัม
ใช่
นู่นน่ะ
และถ้าวันนี้กด4ห่อนะคะแม่จะได้ไปอีก1 ห่อพร้อมกับแก้ว
นั่นน่ะลูกมันกระเด็นมาป้าหรือกล่องเปล่า
shake แก้ว shake แบบนี้เลยซึ่งแก้ว shake ตัวเนี้ย shake ไปน้ำไม่กระเด็นไม่กระเซ็นออกนะคะเพราะว่าเป็นแบบพรีเมียมเป็นพลาสติกแบบพรีเมียมเลย เนาะร้อนได้เย็นได้นี่เขามีบอกเห็นไหม
คิวอ่ะพี่เทให้ดูที่
นี่ ได้
จุเยอะๆแบบ
เยอะมากเนี่ย คือเขาไม่ขี้เหนียวอะปกติใส่ซองมาอีกบางทีให้10ซอง15ซองนี่1ซองเลยวันนี้คิวรัด ตัวนี้ออกรายการเยอะมากนะ พี่ปูปยาเขาไป talk ในรายการชงรายการแฉด้วยอันเนี้ย ลด
เขากินมา4 ปีแล้วนะ
เนาะ ฟังคิวพูดเหมือน feeling แบบวิทยุ
วิทยุเลยเหรอ
แล้วเป็น EFM เพราะว่าพี่บุโกะ เป็นพี่บุโกะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะแม่คนท้องไม่กิน อ่ะแม่350เร็วกดเร็วราคาดีราคาจึ้ง
อะไร
ให้ไปดูไล่ตะกร้าเลยวันนี้ตะกร้าพี่บุ๋มราคาดีที่สุด
มานี่มีเธอมานี่แล้ว มีเธอ
มีขายน้ำหอมอีกไหมปุยนุ่นใช่ไหมปุยนุ่นต้นเดือน
มี รถยังล่ะเป็นไงรอบนี้ฉันเชื่อฉันยัง
เสื้อยังว่าติดทนหมอหายยัง
ว้าวยัง ว้าวยังปุยมุ่นปุยนุ่นว้าวนะ
31.7
หิวอ่ะ
ย่างไหม
มีเธอน่ารักมากเลยอ่ะ
ชาบู
หรอ
ไปทำแป๊บเดียว
สั่งแล้วค่ะแม
แล้วเราไปทำใช่ไปอยู่ในจะได้เตรียมของ
่น้ำหอมจ้าเพิ่งมามีชงให้ดูไหมเดี๋ยว
เขาเตรียมยังคะ
ยัง
ยังไม่เตรียมเลยเหรอ
จะไปซื้อได้ไหม ไปซื้อได้เลยถ้าอนุมัติปุ๊บ ชาบู
ตกลงเราจะกินอะไรกันอะ
อนุมัติปุ๊บรับเงินปั๊บ
หรือเราจะสั่งเอา หรือยังไง
มีเธอเขาเรียก
ชาบูก็ได้นะร้อนๆดี
ตอนนี้ใครเพิ่งเลิกงาน
เดียวแล้วก็เราก็สั่ง
ก็ไปซื้อที่
นะคะ
เพิ่มไง
นี่ปะ
ตอนเย็นเจอกันเดี๋ยวว่า
เซเว่นก็มี
มีจัดโปร
ใช่ปะ
ใช่
แต่น้ำจิ้มมันอะ
อุ้ยดูเขาชอบใส่รองเท้าอุ้ยเขาใส่รองเท้าไซส์ใหญ่ดูดิ
โอ้โหน้ำจิ้มเรามีเพียบเลยบุ๋ม บุ๋มดูสิที่เราขายรอบที่แล้วเพียบเลย
เดี๋ยวนะ
น้ำจิ้มเรายังอยู่
โทษนะรองเท้าป้าลูก
ไหนไหน
เอาไปไหนแล้ววะ
ไหน ไหนไหนเอ้าอ๋อ เดี๋ยวจะได้สะดุด
สั่งอะไรขวัญจิถาม
ไม่รู้ยังไม่ได้หาเลยขวัญ
อุ้ยกล้องหลังพี่บุ๋มสวยกว่ากล้องหน้ามากเพราะมันคมชัด อายไลเนอร์ไปขนตาเป็นเส้น
ไปปะ
กล้องหลังชัดมากกล้องหน้ามันความละเอียดมันไม่เท่าข้างหลังนะ
ฉันงงมากว่า JM กรีดตาอะไรให้ขนาดนี้นะ
ใช่เส้นเฉี่ยวมาก อายไลเนอร์เฉี่ยวขนคิ้วเฉี่ยวขนตาดูดิอุ้ยตาย เป๊ะปะกล้องหลังชัดมากดู ไม่ตายนะคะไม่ตายกล้องหลัง48ล้านพิกเซลอ๋อรุ่นนี้รุ่นเก่าอยู่อาจจะยังแค่12นี่หรือ24ระวังพี่บุ๋มนั่งไม่คิวอ่ะคิวรัดตัวนี้นะกดได้เลยแม่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน product แล้ว liner ดึงเบอร์นางงามมากขวัญจิบอก นี่คิวรัดตัวนี้นะคะกดได้เลยวันนี้ราคาดีสุดทุกคนเลื่อนตะกร้าได้เลยนะคะไอคิวเห็นตะกร้า38กง389วันนี้เรา350 บาทเพราะว่ามีคูปองจับอยู่เดี๋ยวตกดึกแล้วคูปองหมดแล้วจะเสียดายว่าราคานี้ทำไมไม่กดแล้วก็
หน่อย
โปรโมชั่นวันนี้นะคะกด4ได้1และรับแก้วไปอีก1ห่อแบบนี้ใหญ่ๆซองเบลอเทอร์นะนี่ซองใหญ่มากดู
พี่ชอบนะเขาชอบทำแบบ
ใช่
ซื้อรอบเดียวแล้วแบบคุ้มๆจุกๆไปเลย
จบ ใช่ดูดิอุ้ยดูดิดูดิ
เหมาะกับการตุนค่ะ
จุก จริงคุณแม่
แล้ว
อันนี้คือตุนได้เลย
ดูอยู่ได้2 ปี
อยู่ได้2 ปีและเพิ่งผลิตด้วย
ไม่ต้องกังวลเลยใช่นี่
ล็อตนี้เป็นล็อตเดือนกุมภาล็อตล่าสุดเลยนี่
เพิ่งผลิตสดๆเลย
ใช่ ลดมาก liner ในเมืองนางงาม1ซองมีทั้ง1ห่อใหญ่มีทั้งหมด30ซองเล็กนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้กดซองเดียวตกซองละ11 บาทนะพี่ปู
ใช่แต่ว่าแนะนำกดกันไปแบบเนี้ยมันจะประมาณ15 กรัม
ใช่15 กรัมเยอะมาก
หนึ่งแก้วพอดีกำลังอร่อยจะชงร้อนชงเย็นได้หมด
ใช่ อร่อยจริง confirm
จะร้อนจะเย็นก็อร่อยทั้งคู่
อันนี้ราคามันนัวผงครีมมะพร้าวอะไรไม่รู้อร่อยมาก
ใช่ปะมันอร่อย
ใช่แล้ว
เขาทำรสชาติ
แล้วกาแฟที่เขาใช้คืออาราบิก้า
เขาทำรสชาติออกมาดีเกิน
เอออาราบิก้ามันหอมอยู่แหละ กบเท่ากับคนสวยใจดีของหลานๆและแฟนคลับ ช่วยเรื่องอะไรไหมคะ จริง ๆ ชีช่วยหลายอย่างมาก คุณแอมรัศการบอกว่า love
ช่วยเราตื่น
อ๋อสวัสดีค่ะเอานะ
ก็ช่วยให้ คอมมุคอมิกน้อยลง
คือจะบอกว่าชีมีอ่ะทุกคนส้มแขกส้มแขกช่วยเรื่องอะไร รู้กันอยู่ หลับหลับขุบไหลทุยครับท่าแล้วก็มีแอลคันนี้แอลคันนี้ที่ช่วยเลินบูน คือไม่ต้องห่วงแคลแคลหล่ำตุ่มนึกออกปะ
ก็คือถ้ากินเข้าไปมันจะช่วยแบบ
ดู
รูดซิปปากเรา
ใช้รูดซิปปากไม่ให้เรากินหลุกจุกหลิกจุก นึกออกไหมเนี่ย มีสารสกัดชาเขียวถั่วขาวอาเซราดูดิคุณสมบัติเยอะมาก แล้วราคาดี กดได้เลยนะคะตัวนี้ อ่ะ
เราไปยัง
ปะ
ไปได้แล้วเป็น
ไม่เราไปตรงนู้นกัน
34.3 ได้
ใช่